สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงรายการ เหล็กใต้แผงคอจิ้งหรีด หรือเหล็กแผงจิ้งหรีดก็ได้นะครับผม ของ ISUZU D-MAX All New จะไล่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ขึ้นมาเลยนะครับผม รายการเหล็กแผงจิ้งหรีดมันจะอยู่ใต้พลาสติกแผงจิ้งหรีดนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้แล้ว แต่ทำไมผมถึงยังมาพูด เพราะยังมีลูกค้าบางคนหรืออู่บางเจ้าที่ยังไม่รู้นะครับ ถ้าคนที่รู้ก็ผ่านไปนะครับผม ผมจะมาอธิบายให้ฟัง เหล็กแผงจิ้งหรีด ตำแหน่งมันจะอยู่ใต้พลาสติกแผงคอจิ้งหรีดนะครับ จะยึดอยู่กับแผงเหล็กหลังเครื่องใต้กระจกบังลมหน้านะครับผม ตรงนั้นถ้าเปิดพลาสติกแผงคอจิ้งหรีดออกมา ก็จะเห็นมอเตอร์ปัดน้ำฝนกับพวกชุดคันชักปัดน้ำฝนซ่อนอยู่นะครับผม ถ้ารูปจริงของอะไรมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะประกอบอยู่ในรถแบบนี้เลยครับ อาจจะมองดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ มากันที่รูปแคตตาล็อก ตามที่ชี้รูปนี้คือแผงเหล็กแผงจิ้งหรีดนะครับผม ส่วนรายการนี้ก็คือพลาสติกแผงจิ้งหรีดตัวกลาง และก็มาที่สองรูปนี้ที่ชี้ก็คือพลาสติกปลายแผงจิ้งหรีดซ้ายกับขวานะครับผม หรืออีกชื่อที่ลูกค้าและทางอู่ชอบเรียกกันก็คือพลาสติกครอบขาฝากระโปรงนั่นเองนะครับ ที่ผมพูดว่าลูกค้าชอบสั่งผิดยังไง ให้มาดูที่รูปนี้กันนะครับ อันนี้คือลูกค้าสั่งมาว่าเหล็กแผงจิ้งหรีด แต่ดูสิครับในรูปมันไม่ใช่ ชิ้นนี้มันคือแผงเหล็กหลังห้องเครื่องนะครับผม ช่างเขาตัดช่วงบนออกมานะครับ แล้วบอกคนสั่งว่าเหล็กใต้แผงจิ้งหรีด แล้วก็พอเขาเอารายการนี้มาสั่งกับผม ผมก็หาตาแตกสิครับ ต้องหารูปมานั่งเทียบรูน็อตและเทียบช่องต่างๆอยู่ตั้งนาน เพราะกลัวจะเบิกผิดไปนะครับ ผมถึงอยากให้สื่อสารและให้ดูให้ชัวร์ก่อนสั่งครับผม รายการที่มาแชร์ให้ฟังวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สั่งอะไหล่ให้ถูกต้องจะได้ไม่เสียเวลาและค่าใช้จ่ายเพิ่ม ความรู้เรื่องอะไหล่มีอีกเยอะ ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ